ต้นทุเรียนคุณอ่ะอ่อนแอ มันจะแทงได้ทั้งคืนเลย คืนเดียวเท่านั้นเองหมดทั้งสวนเลยอ่ะ
ยอมรับเลยไฟท็อปรักษาง่าย แต่ถ้าฟิวซาเรียมผสม ยาดีๆก็เอาไม่อยู่ ยิ่งช่วงหน้าฝนนะ เอาไม่อยู่เลย จริงไหมคะป๊า
แน่นอนแน่นอนแน่นอน เมื่อไหร่เจอฟิวซาเรียมคุณก็จะปวดหัว แม้กระทั่งวงการแพทย์นะคุณรู้ป่ะก็ปวดหัวเหมือนกัน ถ้าหมอเจอคนไข้ที่เป็นเกิดจากเชื้อฟิวซาเรียมหมอก็จะส่ายหัวเลยทำไมรู้ไหม
อืม
เพราะยาอะไรก็เอาไม่อยู่
แล้วเชื้อฟิวซาเรียมเนี่ยมันก็มักจะมาช่วงหน้าฝนด้วยใช่ไหมคะป๊า
ถูกต้องอันนี้วกกลับมาที่เกษตรนะก็จะเป็นอย่างนี้สวนทุกสวนกรณีสวนทุเรียนเนี่ยนะมันจะมีเชื้อไอตัวฟิวซาเรียมแฝงอยู่แฝงอยู่มันอยู่ได้ยังไงคุณฉีดยาก็กำจัดมันไม่ได้เพราะว่ามันมีคุณสมบัติหนึ่งคือสร้าง biofilm biofilm ตัวนี้มันจะปกป้องร่างกายของมันคุณร้อนแค่ไหนมันก็จะอยู่ได้ฝนตกความชื้นเยอะมันก็แผลงฤทธิ์ออกมาแสดงอาการออกมาให้คุณเห็นเชื่อไหมแค่คืนเดียวอะหมดทั้งสวนเลยก็เพราะว่าเกือบทุกต้นเนี่ย มันจะมีฟิวซาเรียมแฝงอยู่ทุกต้นเราไม่ได้แสดงอาการนะมันสงบนิ่งแล้วเมื่อไหร่ฝนตก ความชื้นเยอะหรือต้นทุเรียนคุณอ่ะอ่อนแอมันจะแทงได้ทั้งคืนเลย คืนเดียวเท่านั้นเองหมดทั้งสวนเลยอ่ะตรงนี้ถึงต้องระวังไว้อย่างกรณีไฟท็อปเนี่ยมันเกิดมาโอ้โหตั้งโบราณโบราณแล้วตั้งสี่ห้าสิบปีแล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้ไฟท็อปเนี่ยเขาเขาเขามองว่าไม่ใช่เป็นปัญหาแล้วอย่างเช่นกรณีถ้าเป็นไฟท็อปใช่ไหมคุณก็ใช้แอนเทอราแทมอยู่เลยส่วนฟิวซาเรียมถ้าคุณใช้แอนเทอราแทมเนี่ยมันไม่อยู่ไงคุณต้องใช้ดีบิวเห็นปะมันแตกต่างกันนะมันแตกต่างกันถ้าคุณเป็นสวนใหม่สวนบุกเบิกใหม่เพิ่งจะปลูกนะหนึ่งปีสองปีสามปีห้าปีอย่างเงี้ยยังไม่ได้ผลผลิตสิ่งที่คุณจะควรทำก็คือคุณสร้างภูมิคุ้มกันป้องกันไอ้ตัวฟิวซาเรียมซะคุณอาจจะใช้ไอ้ตัวดีบิวฉีดเดือนละครั้งอย่างเงี้ย
อืม
ไม่งั้นเดี๋ยวกรณีให้ผลผลิตแล้วฟิวซาเรียมจะมาคุณจะแก้ไม่ทันแก้ไม่ได้เพราะฉะนั้นคุณป้องกันไว้ก่อนเลยหรือไม่ก็ฉีดแอนเทอราแทมเป็นประจำนะแล้วสักเดือนสองเดือนสลับไอ้ตัวตัวดีบิวหรือถ้าคุณลงทุนมากหน่อยก็คือ
อืม
ฉีดทั้งสามตัวนี่แหละแล้วฟิวซาเรียมไม่มาแน่นอนเพราะว่าเราสร้างภูมิคุ้มกันให้มาแล้วทุกท่านก็คงจะรู้ว่าไอ้ไอ้ตัวแอนเทอราแทมดีบิวแล้วก็มีหลายๆตัวเนี่ยเป็นเป็นสารเพปไทด์ที่ไปชักนำให้ต้นทุเรียนเราอะสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาพอภูมิคุ้มกันขึ้นมาเนี่ยมันจะมีระบบของมันสามระบบนะระบบที่หนึ่งก็คือการกำจัด
อืม อืม สั้นๆ
ระบบที่สองก็คือกลไกปกป้องพืช อันที่สามก็คือส่งเสริมการเจริญเติบโตของพืชเนี่ยโอเคนะ
ดังนั้นจากคอมเมนต์นี้นะที่บอกว่าไฟท็อปรักษาง่าย อันนี้จริง
อืม อ่า
ถ้าฟิวซาเรียมยาดีๆก็เอาไม่อยู่ อันนี้อยากให้ลองใช้
ถูกต้อง
ดี บิว แล้วก็ ดี บิว บาร์ นะคะสำหรับการกำจัดฟิวซาเรียมค่ะ
เออ